น้องหมานแล้วจ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่งพู
อื
นพี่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 
ม อื
พี่พี่
ม
ว้าพี่แห้งดอกใหญ่
อืมมีแต่เห็ดพุ่นน่ะอาญะอยู่
พี่ดอกใหญ่เลยพี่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 
อุ้ยพี่
พี่พี่อีกอู้ย
อื มมีแต่เก็บต่อจ้าอาญะอยู่ หลายดอกอยู่จ้าหม่องป้านี่ นี่จ้า จังไปปาดตีนเอาทั้งเทิงพุ่นฮะ ดอกใหญ่เติบ เห็ดข้างทางจ้า อืมดอกใหญ่อยู่ดินี่ เบิดแล้วบ่ พี่ เอาดอกนึง โอ้ เอายังไม่จ้ะ โอ้เหยียบดิ
เหยียบเห็ดเด้อเหยียบเห็ดเด้อ
เหยียบ เหยียบอีหลี
เหยียบเห็ดนะ <laughs> ตาหนวด
หมุน หมุนหุยปุย
<laughs>
โอ้ย
เธอข้างหลังเธอกับเมียนเด้อนะ
ทั้งมุนพูน่ะสู้
เธอเธอเหยียบเด้อเด้อ นี่
กะสิ
นี่
กะสิเหยียบมุนอุยปุยแล้วโอ้ยพูน่ะ
เอา
มึงสิ พู
นั่นแหละเออ
ไม่เฮ็ดบักหลายนึงสิมาเหยียบมุนอุยปุย โอ้ยพอเอาดอกซ้ำนี่คนยางมาเด้อ
งามอยู่เด้อ
โอ้ยอย่าเอาเนาะเอาไว้เนาะ
เอาเอาเอา
บ่
ขาใหญ่ก็เด้อ
เอาอยู่บ่
เอาขาบักใหญ่บักตัน
คนมาตั้งหลาย หนวดสีก็อาย พี่พี่น้องมาเบิ่ง พี่ขาบักใหญ่พี่ พี่จ้า พี่ พี่ว่าโยมพี่
เออหยุมเลย นะหยุมเลย
ใช่ละ
พี่พี่อีก
พี่จ้า ป้าคนก็หลายหลายเด้อพี่น้องจ้า สามารถก็เฮ็ดไปกะเขินอายไปจ้า ดอกน้อยๆก็สิว่ากันดิบัดนี้ พี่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  มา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 
พี่เด็ดอกใหญ่หญิงพี่ข้างล่างพี่
ใส่ ป๊าดบ่
ดอกใหญ่นี่นี่
นี่เห็นบ่จ้า ใส่บ่ละบ่
พี่ดอกบางใหญ่นึงพี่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 หญิง
ป๊าดพี่จ้า อืมดีจ้าดอกเป็นไง อืม อืม อืม
นี่อีก
พี่พี่
นี่อีกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมุนอุยปุยอยู่ อ๋อจ้า
นี่อีกวะ
เบิดแล้วบ่เบิดแล้วบ่
นี่อะไรเนี่ย
มาจ้านี่จ้าอีกหมู่หนึ่งพี่น้องเห็ดเหลืองพ่ออีกแล้วหมู่หนึ่งหมู่น้อยๆดอก เก็บไปตืมกันจ้า แต่ว่าเพิ่นงามอยู่เด้อผุนขาเพิ่น อือ พุ่นน่ะ ดอกงามอยู่เห็นว่าก็ได้ เก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆนี่จ้า ไปตื่นกันหมดหรือยังจ้า พ่อพ่อ พ่อเหลือแต่ดอกน้อยๆปะ บีเอา <laughs> บิ นี่คือการบิ
อืมนั่น
นั่นโซ่ตายอีกแล้ว
ไปโซตาอีกแล้ว ตางามได้อมื้อนี้เด้อ
อืม งาม
ไปย่างบัดไป
มาพี่น้อง
ไปต่อพี่น้อง
มาพี่น้องจ้าเก็บเห็ดนาแหล่จ้ามีแต่ดอกงามๆอ้อๆนี่ นี่โอ้ย งามคักพูดอ่ะขาเพิ่น อุ้ยดอกนี้อันนั้นแล้วบ่เอา ดอกนี้นี่อ้อๆอุ้ยงามคักพี่น้องพูดนะ
อืม
พูดนะ งามจ้ะ อุ้ย นั่น
งานนี่เด้อนี่ พี่น้อง
เต็มกระตาจะเห็ดร่วม
อืม เห็ดรวม เต็มตา